สวัสดีค่ะเด็กๆที่รักของครูทุกคน วันนี้ครูออนมีข่าวสารที่จะมาบอกเด็กๆนะคะ ในเรื่องการเรียนออนไลน์ของเราค่ะ ในเฉพาะเด็กๆในโครงการ อี พี เพราะว่ายังมีเด็กๆบางคนสงสัยอยู่ การเรียนออนไลน์ ในวิชาทัศนศิลป์โครงการ อี พี จะมีคุณครูยุทธนาหรือคุณครูบอลเป็นผู้สอนนะคะ คือตั้งแต่ชั้นปสอง ปสาม ปสี่ ปห้า ปหก ในช่วงสถานการณ์ที่โควิดกำลังระบาดและโรงเรียนของเราหยุดเรียนนี้ครูบอลได้สอนออนไลน์ โดยให้นักเรียนเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มของคุณครูที่สร้างขึ้น กลุ่มไลน์นี้ครูได้บอกแล้วนะคะว่าจะให้มีเฉพาะนักเรียนที่เรียนกับครูบอลเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับคุณครูท่านอื่น หรือคุณครูใดๆนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ปกครองค่ะที่ช่วยเชิญเด็กๆเข้ามาในกลุ่มไลน์จะได้เรียนพร้อมๆกันค่ะ เมื่อเชิญเสร็จแล้วผู้ปกครองก็จะออกจากห้องไป เพราะเหตุใดคะคุณครูถึงต้องให้มีเฉพาะนักเรียน เนื่องจากว่ามีแค่นักเรียนกับครูเนี่ยนักเรียนเขาก็จะกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะพูดจะคุยเปิดเผยความในใจของเขาให้กับครูผู้สอนเนี่ยได้รับรู้มากขึ้นนะเขาจะสบายใจในการเปิดเผยมากขึ้นนะคะ แต่ก็เข้าใจท่านผู้ปกครองนะคะว่าต้องการที่จะดูแลลูก ต้องการจะติดตามงานลูก ตรงนี้ครูก็ขอเรียนว่าให้สบายใจได้นะคะ เพราะว่าการเรียนการสอนของวิชาทัศนศิลป์นั้นเป็นวิชาที่สบายๆ เด็กๆก็จะได้ผ่อนคลายนะ มีวิชาหลักมากมายที่เด็กๆนั้นเขาเคร่งเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นวิชาศิลปะนี้ก็ถือว่าเป็นวิชาที่ปลดปล่อย ท่านผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คุณครูก็จะช่วยดูแลด้วยนะ รับรองค่ะว่าบุตรหลานนั้นจะได้ผ่านในการเรียนศิลปะอย่างสบายใจ ก็ท่านผู้ปกครองก็เอาเวลาที่จะต้องมาคอยเฝ้าลูกหลานเนี่ยทำภาระอื่นได้อย่างปกติได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูดูแลบุตรหลานให้เองค่ะ สบายใจได้ค่ะสำหรับการเรียนนั้นก็เรียนตามตารางสอนเลย มีตารางสอนให้แล้วทุกห้องทุกชั้น คุณครูที่สอนออนไลน์เนี่ยก็จะสอนตามตารางสอนของทุกห้องเรียนเลยค่ะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่าเรียนตามเวลานั้นเลยไหมขอแจ้งอย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่าวิชาทัศนศิลป์เป็นวิชาเบาๆ ในภาคเช้าเนี่ยในห้าวิชาหลักเนี่ยเด็กๆได้เรียนกันเต็มที่ คือแน่นเอียดในภาคเช้าแล้ว เพราะฉะนั้นในวิชาศิลปะหรือวิชาทัศนศิลป์ผมก็เลยโยกให้ไปสอนในตอนบ่าย เวลาเรียนของศิลปะทัศนศิลป์เนี่ย ถ้าห้องไหนในตารางเรียนของเด็กๆระบุว่าให้เรียนภาคเช้าก่อนเที่ยงเนี่ย ให้โยกมาที่ภาคบ่ายตามประกาศของคุณครูบอลค่ะ ตอนนี้ครูบอลได้ส่งประกาศลงไปในไลน์กลุ่มของเด็กๆทุกชั้นเรียนแล้วค่ะ ว่ามีข้อควรปฏิบัติอย่างไร เรียนเวลาไหนวันไหนนะคะในสัปดาห์หนึ่งเราเรียนเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะ ความรู้ใหม่คุณครูก็จะส่งให้แค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แล้วคุณครูก็จะระบุว่าจะตรวจงานตอนไหน คุณครูจะเข้ามาตอบคำถามได้ช่วงไหนวันไหนอย่างเงี้ยนะคะ ครูขอแจ้งตารางเรียนให้นักเรียนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งเป็นการทบทวนนะคะ วันจันทร์นี่จะมีชั้นป หก วันอังคารมีป สาม นะคะ แล้วในวันอังคารก็จะมี Happy Time ของป สี่ทับเจ็ดด้วยในโครงการสายกิฟก็คือวิทยาศาสตร์เข้มนะคะ เป็น Happy Time ค่ะ วันพุธ เป็นการเรียนของป ห้าทับสิบสอง วันพฤหัสเป็นการเรียนของป สอง วันศุกร์เป็นการเรียนของชั้นป ห้าทับสิบสาม แล้วก็ป สี่ ทั้งสองห้องค่ะ ก็มาทบทวนให้กับนักเรียนที่ถามมาเพื่อให้เข้าใจได้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าตารางสอนมีการปรับไปปรับมาค่ะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงต้นเทอมนะเพิ่งจะเปิดเรียน แล้วก็มีสถานการณ์ที่เกิดโรคระบาดขึ้นมาอย่างนี้ บางห้องเนี่ยยังไม่เจอครูประจำวิชาเลยนะคะ ครูได้ส่งรูปของคุณครูบอลหรือคุณครูยุทธนาเนี่ยลงไปให้นักเรียนได้รู้จักกันทุกห้องแล้วนะคะ ทุกห้องกลุ่มไลน์แล้วนักเรียนก็สามารถเรียนกับครูบอลได้นะคะ เพราะว่าหลายๆห้องนะ หลายๆคนก็รู้จักแล้วแหละ เหลือป ห้าทับสิบสอง ที่ยังไม่ได้รู้จักครูบอลค่ะ มีประกาศของครูบอลอยู่นะคะ อย่าลืมค่ะ เข้าไปในห้องไลน์เรียนเปิดนะ คนที่ยังไม่เข้าใจและสอบถามมานั้น ให้เปิดไลน์แล้วก็อ่านประกาศของคุณครูบอล นักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นค่ะ เอาละค่ะ หวังว่าการที่ครูมาทำความเข้าใจนะคะ เรามาแจ้งเด็กๆในครั้งนี้จะทำให้เด็กๆได้เข้าใจมากขึ้นนะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ ขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เราจะ เรียนรู้ทางออนไลน์ และเราจะผ่านพ้นเหตุการณ์ร้ายๆนี้ไปด้วยกัน ขอให้เด็กๆและผู้ปกครองมีสุขภาพดีทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย